จะพามาดูว่า พวกนี้มัน เป็นมาได้อย่างไรนะครับ ทำไมมันต้องคูณคูณกันได้หลัง อ่าสวัสดีครับ ทำไมต้องคูณกันได้ตัวหลังแล้วก็บวกกันได้ตัวหน้าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ จำข้อนี้ได้นะครับที่แยกออกมาเป็น x ลบสองแล้วก็ เป็น x ลบหนึ่งนะครับ อ่าเรามาตรวจคำตอบด้วยการคูณแจกแจงหรือคูณกระจายนะครับ เราดูตามลูกศรนี้เลยนะครับเห็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะมันจะออกมาเป็นสี่ตัวนะครับ ถ้าเราแยกตัวประกอบถูกนะครับมันจะได้โจทย์นะครับจะได้โจทย์แบบนี้มา เอาใหม่นะครับเราคำตอบที่เราแยกได้มาตรวจนะครับ ถ้าตรวจเสร็จถูกมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูกระบวนการกัน
ง่วง
มีคนง่วงนะครับดูว่า เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเห็นลูกศรจาก x ที่อยู่ตัวหน้าไหมครับมันชี้ไปยัง x ตัวที่สองใช่ไหมครับ อ่าความหมายคือเอา x มาคูณ x นะครับซึ่งจะได้เป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้นะครับวงสีเขียวนะครับ อันนี้คือวงหนึ่งนี้นะครับหนึ่งนี้กับหนึ่งนี้เดียวกันนะครับ อ่า ไปต่อส่วนสองเนี่ย คือนี่นะครับ คือเอา x มาคูณกับลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ x คูณลบหนึ่งเห็นไหมอ่าอันนี้คือหมดแล้วนะครับสำหรับเส้นข้างบน มาดูเส้นข้างล่างนะครับ เลขสามนะครับเลขสาม วงสีม่วงนะครับนี่ เกิดเกิดตรงนี้นะครับเลขสามก็คือการเอาลบสองคูณกับ x นะครับ จะได้ลบสองคูณกับ x แบบตรงนี้เลย นะครับ แล้วเลขสี่เอาตัวเลขเอาตัวเลขข้างหลังนะครับสองตัวคูณกัน อ่า ลบสองลบหนึ่งคูณกันนะครับก็จะได้นี่ จับทุกตัวบวกกันนะครับจับบวกกันหมดเลย นี่ สังเกตข้างในบวกนะครับบวกหมดเลยนะครับ โอเคบรรทัดต่อมาดูเลขเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ย x คูณ x กลายเป็น x ยกกำลังสองนะครับคือ x คูณกันสองตัวนะครับ มีเลขหนึ่งนี่นะครับจากนี่กลายเป็นนี่นะ x คูณ x กลายเป็น x กำลังสองนะ ต่อมานะครับ เลขสองนะครับ ลบหนึ่งคูณ x มันเป็นตัวเลขกับตัวแปรนะครับสัมประสิทธิ์ตัวแปรคูณกันก็คูณกันไม่ได้ให้ติด กันไว้แบบนั้นเลยนะครับให้เอาตัวเลขขึ้นก่อนนะครับ ก็กลายเป็นลบหนึ่ง x ดูเลขสามนะครับจากบรรทัดบนนะครับมาบรรทัดล่างเนี่ย ลบสองคูณกับ x ก็คูณกันไม่ได้ให้เขียนติดกันเป็นลบสอง x เลย ส่วน เลขสี่นะครับ ลบสองคูณกับลบหนึ่ง สอง หนึ่งเป็นสอง แล้วก็เครื่องหมายลบลบเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ ลบลบเป็นบวกเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่ง ต่อมา x กำลังสองก็มานี่ส่วนสี่นะเออส่วนสี่นะก็กลายเป็นเลขสองนี่ใช่ไหมครับสี่นี่คือวงข้างบนนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ค่าสี่เนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือสองกับสาม ให้เราดูสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือจะมีลบหนึ่งกับลบสองนะครับ ให้เอามาบวกกันนะครับอ่ามันจะบวกกันได้อย่างนี้อันนี้คือทดนะครับ อันนี้คือช่องทด ต่อมานะครับเขา เขาทำในลักษณะ นี้เลยนะครับ เอาลบหนึ่งบวกกับลบสองซึ่ง ลบสองเนี่ยพอมาเจอเครื่องหมายบวกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลบใช่ไหมครับดังบรรทัดนี้ จากนี่กลายเป็นนี่นะครับ แล้วลบสองลบหนึ่ง ติดกันแบบนี้ให้เอาค่ามาบวกกันนะครับ แต่ว่าเครื่องหมายยังเป็นลบ ความหมายคือเอาหนึ่งมาบวกสองแล้วยังติดลบอยู่ก็กลายเป็นสามใช่ไหมหนึ่งบวกสองเป็นสามเนาะแต่ว่าติดลบนะก็กลายเป็นสาม ทีนี้กลับมานะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยจึงกลายเป็นสาม แต่ว่าเอา x มาด้วยนะครับ x ยุบเหลือ x ตัวเดียวเนาะ อ่าโอเคแคปไว้นะครับแคปไว้ จำคำตอบนะครับก็คือ x กำลังสองลบ สาม x บวกสองนะครับแล้วกลับไปดู x กำลังสองลบ สาม x บวกสอง r เป็นเท่ากันแสดงว่าเราตรวจคำตอบถูกต้องนะครับ เป็นที่มาว่าทำไม จึงต้องหาตัวที่คูณกันแล้วได้ สองบวกกันได้สามนะครับ เราทำกลับขึ้นไปนั่นเอง โอเค เรามาดูสูตรนะครับมันมีสูตร ย่อมๆที่ ครูได้คิดไว้ พวกเราเขียนไว้ดูนะครับนอหนูนี่หมายถึงตัวหน้านะครับลอลิงตัวหลัง เลขห้อยนอหนูแล้วห้อยหนึ่งคือหน้าหน้าของวงเล็บที่หนึ่งนะครับ อ่าถ้ามันคูณกันเราดูลูกศรนะครับ นอหนูเนี่ยจะแจกไปยังนอหนูที่สองกับลอลิงที่สองคือหลังที่สองเนาะ แจกข้างบนนะครับลอลิงก็จะแจกไปทั้งสองตัวให้ครบทั้งสองตัวเป็นการคูณแจกแจงนั่นเองครับ จะได้หนึ่งสองสามสี่นะครับตามเท่ากับที่อยู่ฝั่งขวา ใครที่ถนัดแบบใช้สูตรก็เขียนสูตรก่อนนะครับ แล้วก็ เราเขียนไปเลยนะครับว่านี้เป็น นอหนูหนึ่งลอลิงหนึ่ง นอหนูสองลอลิงสองเนี่ย อ่าเราก็ทำตามสูตรเลยนะครับ เท่ากับแรกก็คือเลขหนึ่งนอหนูหนึ่งนอหนูสองนอหนูหนึ่งคือ x นอหนูสองคือ x มันจึงเขียนได้แบบนี้นะครับ เขียนได้แบบนี้ x คูณ x เลย อย่าลืมเครื่องหมายคูณด้วยนะครับ ใส่คูณให้ด้วยจุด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  เลขสองเลขสองในสูตรก็จะเป็นนอหนูลอลิงนะครับนอหนูลอลิงสอง แล้วก็กลับมาดูนอหนูของ นอหนูหนึ่งเนี่ยคือหน้าหนึ่งนะครับ หน้าตัวแรกเป็น x นะครับ หลังตัวสองเป็นลบสี่ก็จะได้เลขสองนะครับสองตามนี้เลย สามก็ทำตามสูตรสี่ก็ตามนี้นะครับ การแทนในสูตรไม่เท่าไหร่ การคูณจะยากกว่านะครับ เรามาดูนะครับ จากเลขหนึ่งบรรทัดแรกมาหนึ่งบรรทัดที่สองกลายเป็น x กำลังสองได้ไง x คูณ x เป็น x กำลังสองอ่า x คูณกันสองตัวนะครับ อ่า ถ้าพูดเร็วไปบอกนะครับ ไอตัวเลขกับตัวแปรคูณกันติดไว้นะครับ กลายเป็นลบ สี่ x เนาะ ส่วนเลขสามเนี่ยห้าคูณ x ก็เป็น ห้า x นะครับ ส่วนเลขสี่ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ แต่ว่าติดลบนะครับ เพราะว่าบวกกับลบคูณกัน เป็นลบ นะครับ ฟังซ้ำๆไป ทีนี้เลขหนึ่งมันก็เป็นตัวเดิมนะครับ ยี่สิบ ก็เป็นลบ ยี่สิบ นะครับ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือลบสี่นะครับ อ่า เห็นบรรทัดแดงๆนี้ไหมครับ แดงน้อยๆนะครับ ไม่ใช่แดงใหญ่ นี่นี่ นี่ ลบสี่บวกห้านะครับ เรามาคิดแยกนะครับ ลบสี่บวกห้า มีเงินอยู่ห้าบาท แต่ว่า เสียไปสี่บาท ความหมายของมันก็คือต้องเหลือเงิน หนึ่งบาทนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เราจะเขียนเป็น หนึ่ง x นะครับ จริงๆ แต่ว่า ทาง ที่ตกลงกันไว้นะครับ ตัวแปรที่ มีตัวเดียวเราจะไม่เขียนนะครับ เขียนแบบนี้ ดูตัวอย่างต่อมานะครับ ตัวอย่างนี้เขาจะให้ทำตามเส้นนะครับ เราทำได้สองแบบนะครับ ไม่ว่าจะใช้สูตรหรือว่า จะคูณตามเส้นที่ขีดไปก็ได้นะครับ เส้นแดงๆเนี่ย สังเกตนะครับว่า อ่า เดี๋ยวขีดปากกาสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นคำตอบนะครับ ถ้าเราคิดย้อนกลับเนี่ย อะไรคูณกันได้หกแล้วบวกกันได้ห้า อ่า เรามี x x แบบนี้เนาะ อะไรคูณกันได้หกก็สาม สองแน่นอนนะครับ แล้วบวกกันได้ห้าไม่สามกับสองอ่ะได้ แสดงว่าเลขนี้ได้นะครับ เนี่ย แล้วเราได้คำตอบนะครับ แสดงว่าเรา คูณถูกนะครับ โอเค เอาไปศึกษาอีกเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆ เพื่อความเข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูโจทย์นะครับ อขอตัดการถ่ายทอดสดตรงนี้เลย